สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับแบบฝึกหัดความรู้เบื้องต้นทฤษฎีจำนวนนะคะ ในวันนี้เนี่ยโจทย์เนี่ยกำหนดมาว่าให้ a b c x แล้วก็ y เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม จงพิสูจน์ว่าถ้า a เนี่ยน้อยกว่าศูนย์แล้ว ax มากกว่า ay เนี่ยก็ต่อเมื่อ x น้อยกว่า y ซึ่งเราจะเขียนโจทย์เนี่ยในรูปของตรรกศาสตร์ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ดูง่ายขึ้น โดยเราจะให้ a น้อยกว่าศูนย์เนี่ยแทนด้วย p ax มากกว่า ay เนี่ยแทนด้วย q แล้วก็ x น้อยกว่า y เนี่ยแทนด้วย r แล้วก็จะได้ประโยคตรรกศาสตร์นะคะก็คือถ้า p แล้ว q ก็ต่อเมื่อ r ต่อมานะคะเราก็จะมาทำการพิสูจน์กัน โดยเราก็จะเขียนการพิสูจน์ โจทย์เนี่ยก็จะให้ a b c x y เนี่ยเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมคะ แล้วก็เอามาเขียนก่อนเลยว่าให้ a b c x y เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม โดยเราจะพิสูจน์ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับนะคะ ก็คือพิสูจน์ขาไป เราก็จะสมมุติ a เนี่ยน้อยกว่าศูนย์และ ax เนี่ยมากกว่า ay โดยเนื่องจาก a เนี่ยมันน้อยกว่าศูนย์ใช่ไหม เราก็จะได้อีกอย่างหนึ่งว่าศูนย์เนี่ยจะมากกว่า a จะได้ว่าศูนย์ลบ a เนี่ยเป็นจำนวนนับ นั่นคือศูนย์ลบ a เนี่ยก็จะเท่ากับลบ a ซึ่งเป็นจำนวนนับนั่นเอง และอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ ax มากกว่า ay เนี่ย มันก็จะได้ว่า ax ลบ ay เนี่ยก็จะเป็นจำนวนนับนั่นเอง เราก็จะมาพิสูจน์นะคะก็คือเนื่องจาก ax ลบ ay เนี่ยมันจะได้เป็น a คูณอยู่กับ x ลบ y ซึ่งอันนี้นะคะก็คือมาจากการแจกแจงนั่นเอง ต่อมาแล้วก็จะได้ว่า a เนี่ยคูณอยู่กับ x บวกลบ หนึ่ง y ซึ่งตรงนี้นะคะมาจากเอกลักษณ์ ไม่ใช่มาจากการผกผันนะคะ ตัวผกผัน ต่อมาแล้วก็เอาลบหนึ่งเนี่ยคูณเข้าไปในสมการนะคะ ก็จะได้เป็นลบหนึ่งคูณอยู่กับ a คูณอยู่กับ คูณอยู่กับลบ หนึ่ง x บวกกับ หนึ่ง y ซึ่ง หนึ่ง y เนี่ยก็มาจากลบหนึ่งคูณลบ หนึ่ง y คูณกับลบหนึ่งใช่ไหมคะ ก็เป็นลบหนึ่งเจอลบหนึ่งก็จะกลายเป็นบวก ซึ่งเราได้ทำการพิสูจน์มาแล้วนะคะว่าลบเจอลบได้บวก ก็จะเหลือเป็น หนึ่ง y นั่นเอง ต่อมาก็จะได้เป็นลบ หนึ่ง a เนี่ยก็จะได้เป็นลบ a คูณอยู่กับ โดยเราเนี่ยก็จะทำการสลับที่นะคะ เอา y มาอยู่ข้างหน้าก็จะเป็น หนึ่ง y บวกอยู่กับลบ หนึ่ง x ซึ่งเราก็จะได้เท่ากับลบ a เนี่ยคูณอยู่กับ y ลบ x ซึ่ง y ลบ x เนี่ยก็ลบ x เนี่ยก็มาจากการที่บวกเจอลบได้ลบนั่นเอง แล้วก็เนื่องจากลบ a เนี่ยเป็นจำนวนนับ เราก็จะได้เท่ากับ y ลบ x เนี่ยก็จะเป็นจำนวนนับนั่นเอง พอเราได้แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมาสรุปกันนะคะก็คือนั่นคือ y ลบ x เป็นจำนวนนับ ดังนั้น y เนี่ยมากกว่า x หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ x เนี่ยน้อยกว่า y นั่นเอง พิสูจน์ขาไปจบแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาพิสูจน์ขากลับ มาก็จะเป็นการพิสูจน์ขากลับ เราก็จะสมมุติ a เนี่ยน้อยกว่าศูนย์หรือศูนย์เนี่ยมากกว่า a แล้วก็จะได้ว่าศูนย์ลบ a เนี่ยเป็นจำนวนนับ นั่นคือศูนย์ลบ a เนี่ยก็จะเท่ากับลบ a ซึ่งเป็นจำนวนนับนั่นเอง ขออภัยในลายมือนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ x เนี่ยน้อยกว่า y หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ y เนี่ยมากกว่า x แล้วก็จะได้ว่านั่นคือ y ลบ x เนี่ยเป็นจำนวนนับ ต่อมานะคะก็จะเป็นเนื่องจากลบ a เนี่ยที่คูณอยู่กับ y ลบ x เป็นจำนวนนับ ดังนั้นเนี่ยลบ a คูณ y ลบ x จะเท่ากับลบ a เนี่ยคูณอยู่กับ y แล้วก็ลบด้วยลบ a คูณอยู่กับ x ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสมบัติการแจกแจงนะคะ คือแจกแจงลบ a เข้าไปในวงเล็บ ต่อมาเราก็จะได้ว่าเราก็จะคูณกันนะคะ ก็จะได้เป็นลบ ay ลบกับลบ หนึ่ง a คูณกับ x ต่อมานะคะ แล้วก็จะทำการเปลี่ยนหมู่ ก็คือจะเปลี่ยนหมู่ตัวนี้ เราก็จะได้ว่า ลบ ay ลบอยู่กับลบหนึ่งคูณกับ ax ซึ่งเราก็จะได้เป็น ลบ ay ลบกับ ขออภัยค่ะ ลบ ay บวก ax ซึ่งบวกมาจากไหน บวกก็จะมาจากลบ เจอกับลบหนึ่งก็จะได้บวก เป็นบวกหนึ่งนั่นเอง ก็จะเป็นบวก ax ต่อมานะคะ เราก็จะทำการสลับที่ สลับที่ ax ไปไว้ข้างหน้านะคะ เราก็จะได้เป็น เท่ากับ ax บวก ลบ ay แล้วก็เราจะเขียนลบ ay ให้อยู่ในรูปของบวก ลบหนึ่งคูณกับ ay นะคะ ก็จะเป็น ax บวกกับ ลบหนึ่งคูณอยู่กับ ay ซึ่งเราก็จะได้เท่ากับ ax ลบ ay ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นจำนวนนับนั่นเอง แล้วก็สรุปได้ว่านั่นคือ ax เนี่ยก็จะมากกว่า ay เดี๋ยวก่อน ทุกคนอาจจะสงสัยกันใช่ไหมคะว่าทำไมตรงที่ x น้อยกว่า y หรือว่า y มากกว่า x เนี่ย มันจะได้เป็น y ลบ x เนี่ยเป็นจำนวนนับ ซึ่งเราก็จะมาพิสูจน์ตรงนี้กันนะคะ ก็คือเราจะกำหนดให้ a เนี่ยมากกว่า b แล้ว a ลบ c เนี่ยก็จะมากกว่า b ลบ c ซึ่งเราก็จะได้ว่า a ลบ c เนี่ยลบอยู่กับ b ลบ c จะเท่ากับ a ลบ c ลบ b บวก c ซึ่งเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าลบ c กับบวก c ใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นตัวผกผันกันบวกกันใช่ไหมคะ แล้วก็จะทำการตัดมันได้เลย ก็คือเป็นตัวผกผันกัน แล้วก็จะเหลือแค่มันจะได้เท่ากับ a ลบ b ซึ่งเราก็จะสรุปได้ว่า a ลบ b เนี่ยเป็นจำนวนนับ ดังนั้น a ลบ c เนี่ยลบอยู่กับ b ลบ c เนี่ยก็จะเป็นจำนวนนับนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย